เฮ้ยเธอเพื่อเราตรวจเจอมะเร็งเต้านมวะ่ะเธอก็พิมพ์ R i P ไปดิจะบ้าเหรอมันเพิ่งตรวจเจอ,อยังไม่ตายซะหน่อยแล้วเราจะเป็นปะวันนี่เธอไม่เป็นหรอกเชื่อเราดีเธอรู้ได้ไงเธอนมเล็กอะ่ะไม่เครียดอยู่นะเนี่ยกูเป็นมะเร็งเต้านมโอ้จะเครียดอะไร เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลเป็นเล่นน้ำหมอก็เราเห็นเธอชอบพุกกระดานโตขคืนไม่ใช่เหรอโอ้เธอไปเลยปะแต่ขาคิดเนี่ยทำมาเป็นหานหลังให้สั่งไปกินดีกว่าใช่ใช่ใช่เธอจะกลัวไปทำไมไซส์แบบเธออ่ะมันเล็งหาไม่เจอหรอกจะเล็กจะใหญ่ก็เสี่ยงเหมือนกันต้องระวังไว้ก่อนไม่เสี่ยงหรอกเสี่ยงไม่เสี่ยงเสี่ยงไม่เสี่ยงเสี่ยงไม่เสี่ยง S <S> ไม่เสี่ยงเสียงอ้าเต้าเราเขาไม่รู้หรอกครับเพราะมะเร็งเต้านมพบบ่อยที่สุดในหญิงไทยถึงปีละ1 7 0 4 3คนเฉลี่ยวันละ47คนและขนาดของหน้าอกไม่ได้เกี่ยวกับความเสี่ยงในการเกิดโรคใดๆแต่ปัจจัยเสี่ยงสำคัญคือการใช้ชีวิตการกินอาหารที่มีไขมันมากขาดการออกกำลังกายหรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำหรือแม้แต่พันธุกรรมก็ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดมะเร็งเต้านมได้ หังดูน่ากลัวใช่ไหมครับแต่ข่าวดีคือมะเร็งเต้านมมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ถ้าเจอในระยะแรกมีโอกาสหายขาดสูงถึง95ยิ่งตรวจพบไวยิ่งมีโอกาสหายสูงเพราะฉะนั้นหาหมอก่อนโรคมาไปไหนอะไปหาหมอตัวมะเร็งขอซื้ก๋วเตี๋วด้วย และผู้ชายก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกันเพราะจากสถิติในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม100คนจะมีผู้ชาย1คนเพราะมะเร็งไม่รอ